ได้ขอบใจมากลูกเดี๋ยวป้าไปทำกับข้าวใส่บาตร
โอเค ครับผม ครับ <laughs> คือผมก็เดินมาน่าจะประมาณ5 โลได้มั้งครับจากรถจอดอ่ะก็คือจอดอยู่ฝั่งคลองฝั่งนู้นแล้วก็เดินลัด หมู่บ้านลัดโรงงานมาเลาะถนนมาเรื่อยๆเนี่ยครับมาถึงหมู่บ้านไหนหมู่บ้านอะไรไม่รู้ร้อยพฤกษา เดี๋ยวกลับไปเอารถก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาตกปลากันต่อ นี่เป็นทริปของการทัวร์ จังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อกี้ผม วัดปลาหลุดแล้วก็ทำเหยื่อ ติดต้นไม้ขาดเดี๋ยวเราจะมามัดสายช็อคกันใหม่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาตมัดสายช็อคแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกัน ต้องเป็นอะไร ข้างใน นี่นะ หมายสวยมากนะเนี่ย เอาโดนนี่ครับปลาช่อนครับโอ้ย ไซส์ อุ้ยไซส์ใหญ่เลยครับ โดนแล้ว โอ้โห โอ้โห เอาอย่างไงได้ เห็นนะครับ ยกเลยแล้วกัน อุ้ย โอ้ เสียดายมาก โอเคไม่เป็นไรตีใหม่ครับ เนี่ย ทำไม นิวพี่บอกแล้วมันมีปลานิวเป็นไง นี่ครับ เป็นไงปลาช่อน บอกแล้วมันมีปลา นี่นะครับปลาช่อนคลอง หนึ่งแต้มยกขึ้นมาเลย นี่ ปลาช่อนคลอง อยู่ถังขยะพอดีเลย อะไรเนี่ยดูถ่ายแหมชื่อเหมาะจริงๆ Fishing Resort เป็นไงครับหน้าอะไรเนี่ยโรงแรม Fishing Resort ปลาช่อนไซส์นี้ นี่เลย โอเคกัดระเบิดยางอีกแล้วสีดำเหมือนเดิม นะครับ ใช้งานดี เก็บภาพ แล้ว แล้ว แล้ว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  แล้ว ไม่ยอมกัด อันเรา โดนอย่างเงี้ยโดนแน่ไซส์เนี้ย ไม่ยอมกัด ไซส์นี้กัดเลยครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์สวย เอ้ย นี่ ช่อนคลอง ข้างทางนครปฐมมาดูข้างทางข้างโรงงาน อะไรสักอย่างนี่นะครับ เนี่ยรถยังวิ่งอยู่เลย โอ้ ปลาช่อนนี่เลย ไซส์นี้ ให้สวยงาม ตัวกำลังเลยครับก็ระเบิดยางเหมือนเดิม โอเคเก็บข้าวครับผม ตกให้ ป้าแล้วกัน ที่ตกแล้วไม่รู้จะไปไหนก็จะปล่อยคืนไปมันก็ กลัวมันจะไม่รอด
อันนี้ปลาเขาก็ให้ป้ามาป้าก็จะไปให้หลาน
ปลาอะไรอ๋อ เดี๋ยวนะผมไม่ได้เอาครีมมาด้วย
ขอบใจมากเลย
ยอด ขอบคุณมากครับครับผมครับผมโอเค ตกปลาต่อ ก็ เป็นการตกปลาที่มีความสุขนะครับตกแล้วก็ คือเราไม่รู้จะไปทำอะไรก็แบ่งให้เขาไป ป้าที่เขา หรือคนที่อยู่ข้างทางเนี่ยถามเขาว่าเขาเอาไหมเขาเอาแล้วก็ให้เลยเพราะว่าทุกคน ก็เหมือนเอาไปทำอาหารได้ด้วยเนาะแล้วก็ เรียกว่าอะไรอะ ประหยัดค่าใช้จ่าย ไปด้วย เสียวเหล็กที่หาย พ่อแม่ช่างหัวแม่ ปลามันออกจากหลุมนี้ โดนนี่ ระเบิดอีกแล้วครับตัวไม่ใหญ่ แต่ก็โอเค นี่ครับระเบิดยางBlacksmithนะครับกับหมาย คลองน้ำแห้งแบบนี้นะครับกัดแบบนี้ก็โดนนะครับกัดปุ๊บดูดปั๊บลงคอไปเลย กระสอบนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ โอเคเก็บภาพครับผม มันไปถึงไหนบ้างวะ ใหญ่เลยนะ ขึ้นเลยนะนะ ใครก็ไม่มีปลา ปลามีด้วยนะ
ก็ตรงนี้มันมีน้ำไง
กัดหน้าดูแข็ง นั่นน่ะ โดนแน่ นี่ไงครับ ปลาช่อน นี่ โอ้โหตัวแต่ก็ยังดีนะครับ ยังได้ตกนะครับตัวขนาดนี้ก็ สัก 2-3 ขีดได้นะครับนี่กัดระเบิดยางBlacksmithสีดำเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับก็หาตีปลาช่อน คลองแบบนี้น้ำมันแห้งนะครับ โอเคระเบิดยางBlacksmithนะครับ นี่เลย เก็บภาพครับผมอ่ะ สำหรับทริปนี้ก็โอ้โหได้ปลามาหลายตัวนะทั้งหลุดทั้งได้ก็ประมาณ 5-6 ตัว เนาะก็เดี๋ยว ตามต่อคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอพักก่อนแล้วหาข้าวหาอะไรกินกันแล้วก็ ย้ายหมายนะครับไงก็ฝากผลงานของระเบิดยางBlacksmithด้วยนะครับนี่ฤดูกาลนี้ยังใช้งานได้ผลอยู่เสมอนะโอเคเดี๋ยวเราย้ายหมายกันแล้วก็ติดตามในทริปต่อไป ไปครับ